เจออะไรนะ
สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีหมดสุขุสุคน สบายดี
สบายดีจ้า
เอา เจ้ามาเฮ็ดดีๆ ไวๆ เจ้าหัน นอนอีกแล้ว งัวกะสามเทื่อย้ายนี่ยังนอนพี่น้อง มื้อนี้อยู่กันกับลูกกันสามแม่ลูกพี่น้อง สามแม่ลูก งัวพร้อม งัวให้ย้ายพร้อมพี่น้อง แต่ย้ายโตอยู่ใกล้ โตอยู่ไกลยังบ่ได้ย้าย เพราะว่าลูกบ่นอน นอนแล้วก็บ่กล้าปะพี่น้อง เพราะว่านาง คือเห็นนั่นแหละ ปานเดียวนางก็ตื่น ตื่นมานางก็ลุกมานั่ง นั่งแล้วก็ลุกยืน ย่านตกอู่ ผู้งัวอยู่ลุ่มผู้ก็เลยบ่ได้ย่างลง <laughs> ซักผ้าปั่นผ้าปั่นแพก็บ่แล้วซ้ำ ปั่นเครื่องก็บ่แล้วซ้ำ พี่น้อง อันผมน้อยสีขยะอยู่ก็เลยเอาอันนี้มาใส่พี่น้อง ถ้าพ่อถ้าแม่ไปใส่ ถ้าพ่อถ้าแม่ แล้วก็มาเดี่ยวไปนำกันพี่น้อง พาแม่ใหญ่หมีไปหาหมอพี่น้อง พาแม่ใหญ่หมีไปหาหมออยู่ปากซอง รอลุ้นเบิ่งอาการแม่ใหญ่หมีสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เฮาก็ได้อยู่กันสามพ่อแม่ลูก สามแม่ลูก
นั่นเนี่ยลูกน้อย
สามแม่ลูกน้อยนี่แหละนี่ ปั่นผ้าแล้วก็ยังบ่ได้ออกแต่ตู้อยู่นี่นะ หากะเป่งได้ ใครแต่ได้เป่งน้ำออกไว้ ใครแต่บ่ได้แช่น้ำไว้ในตู้ และก็ล่าสุดก็ไปหาหมออยู่ในปากซองพี่น้อง แล้วก็ไปหาหมอหลายบ่อนแหละพี่น้อง แต่ก็พอปานนั้นแหละ โอ้ย บ่อยู่ ป้าหาอยู่ก็ไห้ เจ้าสิเป็นอันอื่น แม่สิขึ้นไปตากเครื่องเด้อ บ่แล้วก็ให้แม่เอาเครื่องออกแต่ตู้แน่ลูก ให้เด้อ ก็เลยอยากลงไปย้ายงัว ว่าสิอุ้มลูกลงไปนำ คือสิบ่รอดพี่น้อง อุ้มขึ้นอุ้มลงคือสิบ่รอดแท้ๆ จักหน่อย ได้ยินอัน บัดไปฮอดแล้วโทรมาว่ารถตาย รถติดบ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง ให้ยังแปลงรถกันอยู่ สิมาแต่เฮิงเลยแหละ คืออันรถตาย รถติดบ่ได้ ไดสตาร์ทมันตาย สิเปลี่ยนอีกแล้วได้หาพี่น้อง มา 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 พอ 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 มา ถ้าเบิ่งว่ามันยังมี มา มา แล้วเป็นอะไร เบิ่ง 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 เบิ่ง
แล้วเต็มที่แน่
นาน เบิ่งปากนะ เบิ่ง อย่าเว้าแนวนั้น ห่วย สัว พบกันตอนแม่ใหญ่หมีมาต่อเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นจั่งใด มาลุ้นฟังอาการแม่ใหญ่หมีนำกันเด้อจ้า ล่าสุดพี่น้อง สิเที่ยงแล้ว พากันยังมาบ่ฮอดพี่น้อง ลูกเฮาก็นอนอีกฮอบหนึ่งเลย ตัดสินใจสิลงไปย้ายงัวพี่น้อง บ่ได้ มันเหิงโพดละ ลูกนอนแล้ว <coughs> คันบ่นอนก็ปาบ่ได้พี่น้อง ปีนไปนำไม้นำตอกนี่ แม่แล่นขึ้นแล่นเทิง แล่นขึ้นแล่นเทิงกับอยู่ลุ่ม ปีนเหยียบขึ้น ปีนขึ้น ไห้บ่เห็นแม่กะ เฮาก็สิถ่ายคลิปพี่น้อง ไปมาก็สิถ่ายคลิปเพื่อจับเหตุการณ์ต่างๆ เนาะ กันไว้พี่น้อง สิแล่น สิพาวไปพาวมาเลย มุพังแม่เว้า อีเราอยู่นำน้องเด้อ แม่สิลงย้ายงัว อีเราสิไปไส สิไปเฮือนเอื้อยซ่า อย่าจกปากนะ บ่ย้านบ่ไปเฮือนเอื้อยซ่า อันนี้ก็คันตื่นแล้วก็ลุกโลดพี่น้อง ปะ หลอกมาเถอะ อย่าปาก อย่าปาก อยากไปก็ไปโลด ก็สิลงไปย้ายงัวอยู่ลุ่มพู้น มื้อนี้เพิ่นเอาลงลุ่มซะ แต่ละมื้อผัดผูกอยู่เทิงนี้ ของว่าสิบ่ได้ไปไสพี่น้อง ลูกก็ต้องอยู่กับสามีลูก ลูกก็ต้องเบิ่ง ต้องเอา งัวก็ต้องดูแล หมูก็ต้องเกืออีกพี่น้อง สิฮอดยามเกือหมูแล้ว มื้อนี้ตาจ้อยก็มาบ่ได้ซะด้วย อยู่ลุ่มพี้ได้พี่น้อง งัวกะ พายธงใส่โทรศัพท์พร้อม คันสิผูกจ้องมันบ่ลงมาย้ายก็คือโพดพี่น้อง มันจนนอนแหละ สมยากนี่แหละพี่น้อง ก็สิแนมขึ้นไปนำ ย้ายแต่ในเดิ่นเก่านี่แหละพี่น้อง คันไปสาวนาใส่เบิด คันปลูกอิหยังใส่เบิดก็บ่มีละบ่อนผูกงัวนี่ ขึ้นไปก็สิเตรียมข้าวไว้ป้อนลูกต่อ สิเกิดหยังขึ้นเมื่อปะลูกอยู่นำนางหมู่พี่น้องเอ๋ย โอ้ งัวก็บ่ได้อิ่มหญ้า มีแต่นอน กายตัวนั้นมาเอาตัวนี้ก่อน แนมขึ้นไปนำ ฟ้าวฟ้าวพี่น้องฟ้าว มา มาดำ มา มา ผูกอยู่พี้มา ผูกใส่ห่มมา น้ำในสุกก็บ่ได้กินดอกมื้อนี้นะ นี่แหละ ผูกใส่หลักตัวนี้แหละ มา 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 ไปพี่น้องไป ฟ้าว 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 ไป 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 ขึ้น ไป ไป น้องสิตื่นตกอู่ ไป ไป แล่น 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 ไป แล่น แล่น แม่ก็แล่นคือกัน ไป ไว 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 แล่นได้ไวเนี่ยติแล จักลงมายังอยู่นำน้องนะ ใส่บ่ได้ย้อนลูกกะ ไว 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 ตื่นมาโงงมาแงงนะลูกผู้พัด นั่งปุ๊บยืนปั๊บ อู่คิดนะ โอ้ย จะคิดสภาพเลย ไป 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 หมูนี่บ่ได้เกลือหมูนี่ งัวมื้อนี่ ไป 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 แต่เช้ามื้อนี้หากะลักที่สอง เที่ยงแล้ว ไป ไป อู่อยู่เติง ไป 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 โกย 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 เมื่อย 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 ไป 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 โอ้ย มีแฮงเด้ ยังนอนอยู่ ไปหน่อย ยังนอนอยู่ เมื่อยพักผ่อน ยังเอา แม่สิไปอยู่ก่อน สิไปย้ายงัวสองแม่ลูกนะ โอ้ย อย่าปาก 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 บ่ต้อง แม่สิอยู่เอง อีเราอยู่นะมันตื่น รอดตายพี่น้อง โอ้ย ตกใจ ย่านลูกตื่น เพราะมันป้าได้บ่พี่น้อง กับป้าลูกอยู่ผู้เดียวอีกเนาะ บ่ตกอู่ก็ห่วย จังได๋เว้าพื้นหายเนาะพี่น้อง คนไกลทางมา แนมหาคนบ่เห็น จักอยู่ไสอยู่ยา พอจมลูกขึ้นรถไปสิบ่เว้นซะบ่ ผู้เครื่องก็ยังบ่ได้ตาก ไปเคลียร์กับอันเรื่องอาหารการกินลูกก่อนพี่น้อง เครื่องเอาออกแต่ตู้ หาก็ออกแต่ตู้ได้บัดนี้ เพื่อสิได้อันหนึ่งพี่น้อง อยากจะเอ่ยเลย นาน เกี่ยวไปงูมา ป้อนข้าวลูกคือเก่าพี่น้อง นี่แหละ ไปใหญ่ ไปเอางัวซุมนี้กินน้ำ มาตื่น ใครเดี๋ยวตอนนั้นแล่นลงพุ่นน่ะบ่ตื่น ยังบ่ได้มาง่ายพี่น้องเอ้ย ว่าสิถามแม่มีมา
โน่นโน่นตายนะเรียก
น่าอย่าซูนโต๊ะกล้องแม่
โน่นตายนะเรียกดีนะ โน่นตายนะเรียกดีนะ
อย่าไปซูนออกมา
โน่นตายนะเรียกดีนะ
ห่วย กับโบจักเนาะเพื่อสิแล้วโหลดเท่อะ เอารถของหันสอมพี่น้องเอ้ย เอารถเข้าร้านซ่อม
อันนั้น
หากระตื่นกินข้าวและเบิ่งจักโมง
น้อยในเด็ก
มันเที่ยงกว่าละมั้ง
หัวน้อยเด็ก
อ้าถูเที่ยงกว่าละ3 โมงบ่นี่ นอน
น้อย หู ไอ้ไอ้ไอ้ก็มันเจ็บ เนี่ย
ดูดพี่น้องเดี๋ยวหน่อยเนาะเขาดูดดูดดูดกิน สิต้มมะเขือเนียนพี่น้องอาหารเที่ยง
เจนี่
ไปแล้วอะ
ฮะ ตอนนั้น
หากระตื่นก็ป้อนข้าว
น้ำ
ป้อนข้าวแล้วจะได้มันสิกินนมก่อนมันสิบ่กินข้าว บ่
ตอนนอนก็แต่ที่เต่าหา จีโฮเอจี
หมูคันไม้รุดลงหันแล้วเสร็จแล้วลูก อยู่สามพอสามคนพี่น้องอุ้ย
แต่จีดาลุมไต่ตะเวีย
สวัสดีป้าลุงแกไป ใครถาม
ตอนนี้แต่ตาเฮาหู เฮาเห็นโหลดดอยใจ
มาแพงเลย แพงไหมนะแพงไง
แต่เจ้านั่นบอก
กลางคืนน่ะพี่น้องสองคืนน่ะลูกมาลินน่ะโอ้ยนางคนนี้นะ เมื่อคืนนี่แต่เที่ยงคืนจนฮอด1:30แม่ก็จังอยากนอนบัดนี้คืนก่อนนั้นตี 2
เจาะลัด
บ่ได้ลุกมาลินเติงนะยายเฮ็ดแต่เนาะ
โอ๊ยโอ๊ย น้องไม่เหนื่อยไหมมาน้องน้องรอแต่
แม่ก็มื้นตาสิบ่ขึ้นละ
แต่อมนี้
กินนมแล้วก็บ่รับ
ว่ามันหลับดี
ยังเกลือหมูพี่น้อง งัวตัวนั้นกับซึ่งอีแล้วยังบ่ได้กินฮอดน้ำ
เหลือจะเหลือ พี่ที่ตาหลน
นั่นนี่แหละอยู่แต่ละมื้อนะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าจะพูดกันเฉยๆน้องที่ตาหลอเหรอ
เล FC เพิ่นก็มีแต่ว่าเดินกว้างคือบ่ปลูกนั่นปลูกนี่
ดงดิ ฮะที่ตา
พื้นที่สวนก็บ่หลายดอกพี่น้อง แต่กะดินเฮามันดินปลูกบ่งามนะ มันดินซ้ำน้ำ มันก็เลือกดินอีกได้พี่น้อง เอามา มา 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 หมากอื้อหมากแตงก็มีพี่น้อง พู้นปลูกอยู่สวนนะพู้น มันไกล เดินนำมันนี่ก็เอาไว้ผูกงัวผูกหม้อยามนี้พี่น้อง มึงกว่าขนาดนั้น ว่ากุกจงหลายเติบแล้วยังบัดฮอดยามผูกแล้วยังบ่มีบ่อนสิผูก มืนตาสิบ่ขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวป้อนข้าวลูกแล้วก็สิอัพคลิปตากเครื่อง โอ้ ยังหลายหน้าเวียกพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ชมคลิปจนจบ บ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ว้าย หน้าเป็นจั่งใดพี่น้อง ดีขึ้นละบ่ สีหน้าสีตาเนาะ เราใช้อะไรได้บ้างพี่น้อง ใช้ได้บ่ หลังจากปรุงครีมมาได้โดนเติบแล้วบ่พี่น้อง โดนเติบแล้วเนาะ เฮาก็ใส่มาประจำพี่น้อง ฝาอันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว